สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Dungeons and Dragons Honor Among Thieves เรื่องราวในเรื่องนะครับ ถ้าว่ากันง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งที่ภารกิจผิดพลาดทำให้บางคนเนี่ยถูกจับไปแล้วก็บางคนก็หลบหนีออกไปได้ แล้วไอ้คนที่ถูกจับไปนอนที่ซังเตเนี่ยก็คือเอ็ดกินกับโฮก้าสองเพื่อนซีจึงร่วมมือกันแหกคุกเพื่อออกมาทวงศักดิ์ศรีของพวกตน แล้วมันก็ดันประจวบเหมาะกับที่แม่มดผู้ชั่วร้ายกำลังหาทางยึดครองอาณาจักรแห่งนี้ทำให้ชาวแก๊งต้องจับพลัดจับผลูกลายมาเป็นผู้ต่อกรกับแม่มดร้ายไปซะอย่างนั้น สำหรับในยุคนี้เนี่ยการที่จะหาหนังแฟนตาซีผจญภัยที่มีฉากหลังเป็นโลกยุคโบราณอะไรเนี่ยที่ดูแล้วสนุกมันหาค่อนข้างยาก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเคยมีหนังผจญภัยแฟนตาซียิ่งใหญ่อย่าง The Lord of the Ring ไตรภาค หรือว่าซีรีส์อย่าง Game of Thrones ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยสร้างมาตรฐานไว้สูงมากนะครับสำหรับหนังแฟนตาซีผจญภัย แล้วพวกหนังแนวนี้เนี่ยมันใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับ พวกนายทุนแล้วก็คงจะไม่ค่อยมีใครอยากที่จะกล้าสร้างหนังแนวนี้สักเท่าไหร่ แล้วในยุคนี้เนี่ยความนิยมหนังแฟนตาซีผจญภัยมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากนะครับ หรือบางเรื่องทำออกมามันก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นออกแนวหนังเกรด B อะไรพวกนั้นน่ะ ดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับว่าไอ้หนังแนวเนี้ยมันจะค่อยๆล้มหายตายจากไปจากสารบบหนังแล้ว แต่ก็ได้เรื่องนี้แหละครับ D&D Dungeons and Dragons Honor Among Thieves ที่เหมือนกับว่ามาต่อลมหายใจนะครับให้กับหนังผจญภัยแฟนตาซี ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือตัวหนังมันรู้ว่าตัวเองน่ะมันเป็นยังไง คือรู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองเป็นหนังแฟนตาซีผจญภัย รู้ตัวว่าคนดูหรือผู้ชมต้องการจะเห็นอะไร คือมันอาจจะใช้วิธีแบบโอ s คูลนิดนึงนะครับกับหนังแนวเนี้ยก็คือตัวเอกรวมกลุ่มกันตั้งตี้ตั้งปาร์ตี้ขึ้นมา แต่ละคนก็มีนิสัยต่างๆกันมี character มีความสามารถต่างๆกัน แล้วก็พากันตะลุยอุปสรรคฝ่าด่านต่างๆ จาก A ไป B จาก B ไป C แล้วก็รวมพลังกันไปปราบ Final Boss ในท้ายที่สุดอะไรอย่างนี้ เนี่ย เรื่องนี้เนี่ย มันคือตามสูตรอย่างนี้เลยนะ คือจะมองว่ามันเชยหรือว่ามันโอสคูลมันเหมือนตกยุคอะไรเงี้ย ซึ่งโอเคมันไม่ผิดนะที่ใครจะคิดอย่างนี้ ผมก็คิดอย่างนี้แหละ คือระหว่างดูเนี่ยมันเดาได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ว่าพอดูจบแล้วเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็สนุกแล้วก็ให้ความบันเทิงได้ดีเลย ส่วนงาน production เนี่ยก็ดูยิ่งใหญ่นะ คือดูลงทุนจริงๆอ่ะ บางฉากเนี่ยออกมานิดเดียว แต่ว่ามันก็ดูแบบเออว่ะ มันลงทุนนะ ส่วนบรรดามุกตลกในเรื่องก็ถือว่ามีแพรวๆเลยนะ ใส่มาถูกจังหวะจะโคนมากๆ ตรงนี้ผมชอบนะ คือมันดูใช้ไม่พร่ำเพรื่อดีอ่ะ คืออย่างบางมุกบางแก๊ก อย่างเช่น ตอนที่ทั้งก๊วนทั้งแก๊งไปถามพวกศพที่ตายไปแล้ว หรือว่ามุกเหยียบสะพานอ่ะ คือคนดูเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าจังหวะที่ใช้เนี่ยมันไหลลื่นไปกับเรื่องไง มันเข้ากับเนื้อเรื่อง มันก็เลยไม่ได้ดูประดักประเดิกอะไร แล้วก็ชอบ character ของแต่ละตัวละครนะ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนตอนเล่นเกมแนว MMORPG เลยอ่ะ ส่วนทีมนักแสดงแต่ละท่านเนี่ย ก็ถือว่ามีเคมีที่เข้ากันนะ ทั้งก๊วนทั้งแก๊งเลย แล้วแต่ละคนก็มีซีนมีฉากเป็นของตัวเอง ไม่มีใครที่จืดจางหรือว่าโดนกลบจนมิดอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วแหละ คือมันเดินเรื่องตามสูตร ตามแนวทางของหนังแฟนตาซีผจญภัย คือสำหรับใครที่ดูหนังมาเยอะเนี่ย ก็สามารถเดาเหตุการณ์เดาอะไรในเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปได้เลยอะ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมเสียดายนะ ก็คือ การ setting โลกใน D&D ในเรื่องนี้เนี่ยมันดูน่าสนใจเพียงแต่ว่า มันคงต้องเป็นแบบซีรีส์อ่ะมาถึงจะสำรวจโลก D&D ในเรื่องนี้ได้ครบอะนะ ก็สรุปนะครับ ภาพรวมใน Dungeons and Dragons Honor Among Thieves สำหรับผมนะ ก็เป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องนึง คือก่อนไปดูเนี่ย ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ตัวอย่างหนังก็ไม่ได้ดูเลย แต่ว่าพอได้ดูแล้วเนี่ย ดูจบออกมาแล้วมันก็เป็นหนังที่สนุกเรื่องนึง มอบความบันเทิงได้ดีเลย โอเคว่ามันอาจจะไม่ได้ลุ่มลึกอะไร การเล่าเรื่องก็ตามสูตร แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องเนี่ย มันก็ทำให้ผมนึกถึง หนังผจญภัยแฟนตาซี นึกถึงบรรยากาศเก่าๆของพวกหนังแนวเนี้ย ที่แบบเน้นมอบความบันเทิงให้กับผู้ชมอย่างง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถดูได้ทางครอบครัว ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่ต้องการหนังที่ดูสนุกสนุกดูเพลินๆนะครับ เน้นเอาบันเทิงเป็นหลักเนี่ย เรื่อง Dungeons and Dragons Honor Among Thieves ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับผม คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง Dungeons and Dragons Honor Among Thieves ชอบไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ